สวัสดีครับวันนี้ไปช่องเพชรภูมิสายเกมนั่นครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ทำบ้านผมจริงๆผมจะทำบ้านแบบโมเดิร์น สองชั้นแต่
กินก็กินเลย เล็กก่อนที่ผมหัวใจนอนขึ้น
ไม่รู้มันความจำมันเต็มผมเลยไปลบมาตอนนั้นผมทำมาแล้วแหละ ผมทำชั้นแรกไปแล้ว
ตีมานี่ลูก ไอ้ย่ามันบอลอมเพ่
ตรงนี้เป็นประตูนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเป็นประตู
วันนี้
ตรงนี้ผมจะ
เฮ้ย ทำเหนื่อยปากเหนื่อยคอมันแล้ว
โอเควางแบบนี้นะครับทุกคนปึ๊บ เปิดผิดไป โอเคได้แล้วนี่วางไว้ปึ๊บไปแบบนี้เลย ถ้าอยากไปแล้วเราก็ วางบล็อกครับ เดี๋ยวผมจริงๆผมว่าผมจะทำมาเนี่ยแต่ ความจำเต็มแล้วก็ไปลบมาแล้ว ว่า วันปีใหม่ผมไม่ได้ลงนะเขาว่าผมจะลงนั่นแหละแต่มันไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นไรอยู่ที่มันก็ติดมันไม่ติดอะไรไม่รู้มันเป็นรูป มันไม่รู้เป็นไร ตอนนี้ผมได้ทำมาแล้วตอนนี้ผม เดี๋ยววันเด็กผมก็ไม่ได้ทำ ก็ต้องไปทำกิจกรรมวันเด็ก ที่ผมไปทำ <coughs> ครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยว วันเด็กนะ คำขวัญวันเด็กว่าอะไร
นั่งขึ้นมานั่งเลยบอกเออนี่สะอาดนี่ บอกอะไรเลย
คำขวัญคือ มองโลกกว้างที่สร้างสรรค์ ลดความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย นี่แหละคือคำขวัญ วันเด็กนี่ตอนนี้ นะครับแล้วก็ ยังไม่เสร็จนะอย่างสร้าง สระว่ายน้ำด้วย
ไปนั่งตรงนู้นก่อนไป ไกลเลยไปไกลลูกไกลตาไป
ไหน ทำบ้านเหรอ อ๋อ เอ๊ะไปเน็ตเลย
ไม่ต้อง
ไม่อยากเล่นด้วย
ไม่ต้องก็ได้ โอเคนะตอนนี้ผมก็มา
ฮะ
เอ้ยเป็นไง
ไปเน็ตหน่อย
ตอนนี้ผมทุกคนนะตอนนี้ผมก็ทำใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยผมไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
ก็แบบนี้ ไม่ทันแล้ว พี่เชนพี่แล้ว ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
แล้ว
ใกล้เสร็จแล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือ เอาอันนี้พอแล้ว แล้วก็อย่างไปก็คือเป็นหลังคาด้วยหลังคาที่สวย
เป็นเน็ต
รอก่อน แป๊บนึง ใจเย็นเลย
เป็นหลังคา เอามาเนาะ
<coughs> แล้วก็ปิดหลังคาเสร็จแบบนี้น่าจะใช้เวลานานอยู่ ไม่ค่อยทำแบบนี้ แต่รอบนี้จะลองมาทำดู ว่าจะได้หรือไม่ได้ จะพังหรือไม่พัง
ดม
ไม่พังหรอก จะทำแบบนี้นี่ไม่ใช่นะทุกคนอาจเป็นว่าแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
มึง ลบไปแล้ว ขอลบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ต้องขอลบหน่อยก่อนล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แบบนี้นะ มันไม่ใช่แบบที่คุณคิดนะ ที่มันใส่แบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้มันแบบดูทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ จบตรงกลางนี้ด้วยการใส่ ชุบปี้ปี้เอ้ย <coughs> ห้องนี้จะสว่างที่สุดเลย
ขอลบหน่อยก่อนนะ
ลงมาครับลง
เสร็จยังนี่
เสร็จแล้วคือตอนนี้บ้านก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังเหลืออีกอันนึงที่ผมยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวผมก็คือ เดี๋ยวผมจะว่าจะทำสระว่ายน้ำด้วยแต่ไม่ต้องทำก็ได้
เราด้วย เกมใหม่ครับ
เฮ้ย ไม่นะเดี๋ยวผมต้องวางลืมวาง วางใบไม้
เบสยุงลาย
ยุงลายลายตัวนั้น
มีได้บนตีนะ มีเล็บตี
ไหนยุงลาย อัน
นี่ไงเลือด ตายละ
นี่ครับตอนนี้ผมก็วางใบไม้ไป ไป
พี่ขอตอนนั้น
อันนึงสี่แล้วนี่คือเป็นบัวครับสวยงาม อันนี้เราทำเป็นชื่ออะไร เริ่มต้นด้วย ลูก ไม่ใช่
ลา
ใหญ่
ยุ ลายุ
ใส่ไว้แล้วก็
ไป
จำก่อน
ข้างหลังเดินเนี่ยถ้าต้องเดินเดียว
แต่เขาขอมาเขาเป็นเจ้าของ
ผมก็เลยต้องเดิน
นี่แหละ
เดิน
แล้วก็กดเสร็จไปครับ
เล่นเดี๋ยวยัง กินเน็ตเป็นเร็ว
รอแป๊บนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับบ้านผม เย่เย่ตบมือตบมือถ้าไม่เชื่อจะบอกเจ้าของมา
กินเน็ตดิคะ
แป๊บนึง ตอนนี้ น่ารักสุดแล้วครับ ผมจะทำแบบสาม แบบสาเด็กกับสาผู้ใหญ่ เด็กก็ประมาณนี้ ตอนนี้สาเด็ก ลูก แล้วก็แบบนี้นะแล้วก็ ถ้าวันไหนฝนตกก็เล่นไม่ได้ ขยายไปหน่อยสักกัน สักบล็อกหนึ่ง ความสูงก็1 2 บล็อก อุ้ยเจ็บ <coughs> ความสูง2 บล็อกนะ แต่ว่าเราไม่ถึง3 บล็อก เพราะเราต้องวางบล็อกไปด้วย บล็อกปูพื้น แล้วลงมาลง ไปลงมาอุ้ย ลงมาถึงชั้น bedrock ก็หนีอยู่ก็อันนี้เป็น แบบพื้นเรียบแล้วก็มี bedrock ด้วยอุ้ย bedrock แตก bedrock แตก จุดแตก bedrock แตก แต่ขึ้นมาไม่ได้นะถ้า bedrock แตกนี่คือจบเลย อีกแล้ว bedrock แตกอีกแล้วขุดจน bedrock แตกขุดทำไม นี่ครับตอนนี้ผมจะเอาสารอะไรดี <coughs> สารไม้ดำแล้วกันไม้ดำไม้ดำ แต่สีสวยนะแต่สีสวยมากไม้ดำเคยทำ อยู่ไม้ดำแต่สวย ไม้ดำแบบนี้นะไม่ใช่ไม้ดำแบบนี้ เนี่ยสวยนะ
เสร็จยังครับ
ทำละ อันนี้คนตอนนี้นะโอ้โห
บอผู้ใหญ่อ่ะ
นี่บ่อเด็ก
เอ้าทำไมมันใหญ่จัง
บ่อเด็กเดี๋ยวรอผู้ใหญ่แล้วค่อยทำ นี่บ่อเด็ก
มาดิเดี๋ยวผมมาช่วยนะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมใกล้เสร็จแล้วบ่อเด็กอะ
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวผู้ใหญ่อะทำแป๊บเดียวผู้ใหญ่ก็เสร็จ ผู้ใหญ่ก็ประมาณ เด็กไม่ใช่
แฮ่
ผู้ใหญ่ก็มัน เป็นใหญ่ได้แค่นี้อะ ลืมไปเพราะว่า ถ้าเป็น bedrock อะทุกคน มันก็ทำไม่ได้
เดี๋ยวขึ้นมา
นี่นะแบบนี้เลยทุกคนแบบนี้เลย
เดี๋ยวขึ้นหน่อย
ก็นึงรอแป๊บนึงสิทำทางขึ้นอยู่ ก็รอแป๊บนึงสิอย่าใจร้อน คือมันคนใจร้อนมากเลยทุกคน เห็นไหมทุกคนเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยบอกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงใจร้อนคือ
บนเชือกคอไก่
ปึ๊บปึ๊บไปแบบนี้ แล้วก็ฮึบฮึบ เนี่ยคือบ่อเด็กกับบ่อผู้ใหญ่เลยรวมกันเลย ตาลีดุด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 ดู
ไอ้ที่ปะเนี่ย
แล้วก็ใส่น้ำนะมันหนึ่งเดี๋ยวหาน้ำ น้ำอยู่ไหน จำได้ไหมที่ใส่น้ำอยู่ไหนละ
ที่
เอานี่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 
น้ำน้ำ น้ำ
ดุดตาลีดุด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 ดู ดุดตาลีดุด
มา บักคือ
นี่ผมก็ต้อง
เฮ้ยสวยจัง
นี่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 แล้วก็เสร็จแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวผมต้องจะทำแป๊บนึงรอก่อน แล้วก็
เสร็จยัง
เอานี่ออกมาเป็นไม้
เสร็จยังนี่
ยังไม่เสร็จอันหนึ่งใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ไอ้
ได้นี่ของเด็กกระโดดอันนี้ของเด็ก จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ขึ้นมา
เอ้าของผู้ใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวค่อยทำ
เอ้า เอาเข้าแขนลงไว้ว่าอะไร
<coughs> วางสองอันปุ๊บ ขึ้นแล้วก็กระโดดดูนะทุกคนดูผมเป็นเด็กมันผมเป็นเด็ก ติ้วโอ้ย นี่คือบ้านเพื่อนผมเพื่อน บอกใครมา จุด โอ้ไป อุ้ยฟ้าผ่า
เห็นตอนหน้าเลย
เห็นต่อหน้าเลยคนเมื่อกี้อะไรวะ
เดี๋ยวดู
อันนี้คนกลาง
เบสจะเผาบ้านที่เบส
ยา
ยา
อันนี้คนกลางนะมันกลางกลางแต่ผู้ใหญ่จะหลังนะเพราะว่า เป็นกลางกลาง มันนี้ประมาณนี้ แต่ผู้ใหญ่ก็จะถ้าผู้ใหญ่กล้าก็จะสูงหน่อย แต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่กล้าก็ของเด็กๆ
ฮะ
<laughs> ถ้าผู้ใหญ่ไม่กล้าแบบไม่กล้ามันสูงแรงอ่ะ
แล้ว
ก็ของเด็ก
เป็นควายว่าอย่างไร
แล้วก็
ว่าอย่าง
อันนี้ของผู้ใหญ่นะ ปึ๊บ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 ประมาณนี้สูงกันนะ
ขอเชิญออกไปข้างนอก
งั้นก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมวางไว้ใน ตอนนี้ผมก็เสร็จแล้ว
เสร็จยัง ก็เน็ตดี
กระโดด อุ้ย
เป็นเน็ตดีพี่วะ
ตอนนี้ก็คนโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอุ้ย ไม่ลึกเลย แล้วก็วาดผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยมารีวิวกัน
ทางตัวเยี่ยม
ลืมไปยัง ไม่ได้ตกแต่ง เราจะเอาไปตกแต่งก่อนนะจ๊ะ มาเดี๋ยวนี้นะครับวางไม้ดำลงไป อุ้ยมันปิดอันนี้มันบังเนี่ย
แยกห้อง
ไม่ใช่ อันนี้คือ
อะไร ที่นอน
<coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นอน
เตียงนอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ที่วางดอกไม้ นี่ครับก็วางดอกไม้ไป
ของอัน
ประมาณ
แล้วเราดมไปด้วยใช่ไหม
แล้วก็เอานี่ไปครับ นี่ผมลืมแล้วมันเอาที่อยู่ในนั้นไอ้นั้นน่ะไอ้ที่ใส่ดอกไม้อ๋อนี่ที่ใส่ดอกไม้ มาแทนใบไม้แล้วกันปึ๊บ
อันนั้น
แล้วก็เอากุหลาบมา วาง กุหลาบอ่ะ กุหลาบแล้วก็
ดอกกระดัน
ดอกสีแดง
สีส้ม
<coughs> สีส้มสีส้มไม่ผิด แล้วด้านบนจะเป็นห้องแบบดูหนังนะห้องด้านล่างก็จะเป็นห้องนอน
ห้องนอน ทำไมห้องนอนเหมือนแค่นี้
เนี่ยผมก็ทำแบบนี้ แยกห้องแยกห้อง
อันนี้
นี่คือการแยกห้อง การแยกห้อง
มีไฟไหม
นี่
ในห้อง
คือการแยกห้อง <coughs> นี่คือห้องนอน นอนกัน ผมนอนกับ3คน
สองคน ทำไม
<coughs> พี่วายุแล้วเกี่ยวมังกร
อยู่เล่นด้วย แล้วภูมิอ่ะ
วายุเล่น ภูมิได้เลย
อยู่เล่นไหมคะด้วย
วายุก็เล่น
ใช่ไหม เราเล่นบ่อย เร็วเขาที่แล้ว
แบบนี้นี่แล้วก็ไปแบบนี้แล้วก็ปิดไปมันจะมืดหน่อย ปิดมา
รู้สึกใจ
เมื่อเสร็จใช่ไหมเราก็จะเอาไปด้านบน ปึ๊บไม่ได้ วางกลับไปที่เดิมเนี่ย วางกลับไปที่เดิม ผมทำเองผมรู้แล้วผมทำไงดี ไม่ใช่ปักท็อตขุดไป2บล็อก แล้วก็ใส่นี่ลงไป2บล็อก ใส่นี่ลงไปแล้วก็ใส่
ประตู
แล้วมึงเดี๋ยวค่อยทำ การ์ตูนนี่ก่อน
สวยมาก
<coughs> ปิดเลย แล้วห้องที่2เป็นห้องแบบดูหนังนะ
ไอ้เจ้า
ยังไม่เสร็จที แต่ห้องดูหนังแป๊บนึงตรงนี้ผมกลัวตกระเบียง ผมไว้ด้วยแล้วกันตก ตกพูดถึงก็ตกเลย ก็เอาบล็อกมา เอาบล็อกนี้มีกันแบบนี้มา นี่ดีสุดละโอเค นี่ไปแบบนี้แล้วก็ ลง แล้วก็วางสีดำ ขนแกะก็ได้นะขนแกะ สีดำขนแกะเอ้ย สีดำขนแกะแล้วก็เปิดละครดูกันเฮ้ยทำไมเป็นสีอื่นล่ะบอกว่าสีดำ ซื้อได้แล้วทุกคน แล้วก็นี่มันทีวีนะ ทีวีก็เล็กๆต้องใหญ่มาก
ไม่ใช่เล็กๆและไม่ใช่เบิ่ม
มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก <coughs> วันนี้ก็พอแล้วก็วางที่นั่ง แล้วก็วางนี่ก่อนการ์ตูนมาดูแล้ว ดูแล้วว่าเราดูอะไรมา นี่ก็คือ
เยอะเยอะดีเยอะดี
แล้วก็เราวาง
เก้าอี้
เก้าอี้นะเก้าอี้
หนึ่ง
2
ห้องที่อ่ะ
3เอ้ย4อ่ะ นี่ก็หลังไปนะครับผมต้องทำเมนูเขาเรียกว่าโต๊ะ
รออุโต๊ะ
แล้วก็ ผม
สีเขียว
สีนี้สีเหลืองก่อน นี่คือวาตรงนี้คือวายุ นี่คือเพื่อนผมมา เอาวายุเอาวาง วายุแล้วก็
นี่ใคร สีเป็ด
<coughs> นี่พี่เองพี่เอาสีฟ้า หนูเอาขอสีน้ำเงินแล้วกันผมชอบสีน้ำเงิน อ่ะวาง อ่ะสีน้ำเงินนี่คือโต๊ะแบบวางเลยนะ แล้วนี้เป็นแก้วมังกรแก้วมังกรอยู่สีฟ้าเหมือนกัน
ไม่ผม
แล้วก็บูมอยู่สีชมพู
ทำไมมันต้องโดนไอ้เนี่ย
อย่างนั้นเดี๋ยวผมทำก่อนนะเนี่ย บูมอยู่สี
ชมพู ไอ้ลำตัว
อะไร
ยังอยู่คำอะไร
ลงมาเดี๋ยวสีชมพู
สีชมพู
ไม่ใช่สี
ไม่ใช่ชมพู
ไม่ต้องถอยหลังไปหน่อยเก้าอี้ตัวนี้ ถอยหลังมานี้ ไหนวะ <coughs> กดนี่เลย เพราะว่ามัน วางโต๊ะไม่ได้
พอแล้ว
ต้องวางจุดนี้ว่ามันวางโต๊ะไม่ได้อะบูม ถือไหม วางโต๊ะบัไดเดอร์ ไอเหรอบูม ไม่ไอเป็นเดียววันนั้นอ่ะ <coughs> โอเคแล้วตอนนี้
จะยัง
นะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ช่องเพชรภูมิสายเกม
เพชรบูมสายเกม
no 1นะคะ
เนี่ยนะครับบายไปเลยครับ นี่
นี่
บ้านวายุบ้านแก้วมังกร
เรียกอะไร
เจอกัน